เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวสารของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะครับ เราจะมาดูในเรื่องของทีมชาติไทยชุดซีเกมที่จะป้องกันแชมป์ที่ประเทศสิงคโปร์ในปลายเดือนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ 15 พฤษภาคมช่วงเวลา 9 นาฬิกาที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยโค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมช้างศึกทีมชาติไทยชุดซีเกม 2015 นะครับก็นำลูกทีม 19 รายเข้าทดสอบสมรรถภาพ ก็จะขาดเพียงแค่ทูชนานันท์ป้อมบุปผาที่ติดสอบแล้วก็จะตามมาเทสช่วงบ่ายโดยการทดสอบแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนนะครับก็คือการวัดปริมาณไขมันของร่างกาย การทดสอบความคล่องตัว และการทดสอบความอดทนของร่างกาย ซึ่งนักเตะทุกคนก็ผ่านการทดสอบแบบฉลุยเลยล่ะครับ ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย จะได้รู้ว่านักกีฬาทีมชาติไทยชุดซีเกมของเราแต่ละคนนั้นจะมีความฟิตมากน้อยแค่ไหน ผลก็ปรากฏว่าเจ้าแบ็คอาทิตย์ดาวสว่างเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่งของสโมสร SCG Muangthong United ของเราเป็นผู้เล่นที่มีความฟิตมากที่สุด คือทำได้ 15.1 เลเวล ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับความฟิตของเกรดผู้เล่นระดับสโมสรเอเชียเลยทีเดียว รองลงมาก็เป็นเจชนาธิปสงกระสินนะครับ มิดฟิลด์ห้องเครื่องของสโมสร BEC เทโรได้ 14.8 เลเวล ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆนะครับก็มีความฟิตในระดับสูง ซึ่งก็ถือว่าพร้อมสำหรับการแข่งขันที่จะมาถึงครับ ในส่วนของนักเตะ SCG Muangthong United ที่ติดทีมชาติไทยชุดป้องกันแชมป์ซีเกมที่ประเทศสิงคโปร์นั้นก็ประกอบไปด้วยตำแหน่งกองหลังพี่แบ๊กอาทิตย์ดาวสว่าง เจ้าเทคสุริยาสิงห์มุยนะครับมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับกัปตันตังสารัตอยู่เย็น กลิ้งศิวกรจากขุปราสาทนี่ถูกเรียกตัวมาแทนที่เจ้าโจกสิเดชเวทยาวงศ์ที่มีอาการบาดเจ็บซึ่งเจ้าตัวก็ไม่สามารถที่จะรับใช้ทีมชาติไทยได้นะครับก็เลยทำให้ทางสตาฟโค้ชโชคนะครับเรียกเจ้ากลิ้งศิวกรจากขุปราสาทเข้ามาแทนที่ นอกจากนั้นก็ยังมีพี่นิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ด้วยนะครับในตำแหน่งของมิดฟิลด์ตรงกลาง ส่วนหน้าเป้าเป็นพี่ทูชนนันท์ป้อมบุปผานะครับที่มีชื่อกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งครับ ในส่วนของทีมชาติชุดใหญ่นั้นนอกจากสารัชอยู่เย็นก็จะมีพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาซึ่งล่าสุดก็กลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่หายป่วยจากอาการไข้หวัดใหญ่ซึ่งเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราก็จะนำบทสัมภาษณ์ของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาจาก เว็บไซต์สยามสปอร์ตมาฝากสาวกกิเลนผยองถึงการกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งหนึ่งของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับ
วันนี้มาซ้อมวันแรกเป็นไงบ้างครับ
ครับก็ ไม่มีอะไรมากครับก็คือ ผู้เล่นบางคนอาจจะยังไม่ได้มาร่วมซ้อมอะไรเงี้ยเพราะว่าซีเกมเพิ่งไป test ตอนเช้าอะไรเงี้ยครับก็ ผู้เล่นในการซ้อมก็ค่อนข้างก็ยังไม่ผมว่ายังไม่ได้เต็มทีมอะไรเงี้ยครับก็ โอเคก็ถือเป็นการดีในการที่โอเคผมได้มาสัมผัสเกมได้มาเล่นบอลแล้วก็ โอเคค่อยๆเรียกตัวเองกลับมาเรียกกำลังเรียกแรง
ตอนนี้เราถามมุ้ยตัวเองมองว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับก็ เพิ่งหายไข้มาด้วยครับก็ เนี่ยครับอยู่ในช่วงของการ เรียกกำลังว่า มันจะ เรียกได้เยอะขนาดไหนอะไรครับ
ก็ขอให้นักเตะ SCG Muangthong United ของเราแต่ละคนที่รับใช้ทีมชาติไทยนั้นแสดงผลงานแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้อย่างเต็มที่เลยนะครับเพื่อพาทีมชาติไทยของเราให้ผ่านไปถึงเป้าหมายในแต่ละชุดที่ตั้งเอาไว้ให้ได้ครับ